ผมมีอะไรเล่น ผมก็มาเล่นๆ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ เห็นได้อยู่
นี่มันก็ขึ้นมา มันมีเหมือนกัน ฝั่งตรงนี้เนาะ มีเหมือนกัน
นี่ มันเป็นนี่ นี่ นี่หนึ่งดำๆ ใช่
เชอรี่ครับ
เอา มันก็เหอะเชอรี่เนาะ ไว้นะ โอ้ น้ำมืด ไหนดูดูหน่อยสิ
เชอรี่ โอ้ มันขึ้นแล้ว เชื่อว่ามันขึ้น
ขึ้น ขึ้น พอค่ำๆ มันจะขึ้น แต่มันต้อง
กอง ตกยาก ขึ้นแล้ว อยู่ทำไม
โอ้ เอาไม้ไผ่วางเต็มสวนนี่ก็จบเองนี่ <laughs> แต่ได้ลูกน้อยๆ นู่นๆๆๆ
ลูกมันเมื่อกี้เยอะเนาะ
เออ ส่องไฟหน่อย โอ้ย
นี่ ตัวมันไม่ใหญ่
โอ้ มันต้องตามสภาพเนาะ
โอ้ แต่นี่แหละอ้วน
กินคำเดียวอิ่มพอแล้ว เอาใหญ่มาก
โอ้ มันขึ้น
ช้าๆ นี่นะ เออ แค่นี้ก็ทำการตลาดได้แล้ว
การตลาด
โอ้ย
อ๋อ
ฮะ เอาไว้นั่นแหละ ไม้ โอ้ มีแต่ตะปูล้วนๆ เลย
เอาลงมาทำไม เด็กน้อยกระโดดเล่น
เด็กน้อยเองเอาเลยเนี่ย ผมจะเอาลงทำไม ผมต้องตีตะปูออกก่อน นี่ นี่ เต็ม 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 ส่องไฟนี่ นี่ ตรงหัวนี่นะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กจะเอาไหมล่ะ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา <laughs> หนึ่ง สอง สามตัว
เอาเถอะ เอา
นี่อยู่กับดินนี่นะ นี่ นี่ ส่องเลยนี่ โอ้ย หลอกผมนึกว่าไปจมลงน้ำอะ เป็นนอนกับน้ำนี่ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่
ตัวพอดีกำลังคำเลย
กำลังคำนะ โอ้ ขึ้นแล้วมันนั่นน่ะ กับไม้นี่มันอยู่ไหม โอ้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายดูหน่อยสิ ส่องไฟหน่อย
โอ้ ส่องไฟยังไง
มองไม่เห็นอ่ะ คนถ่ายวิดีโอมันเคยจะเห็นนี่ ส่องไฟหน่อย
โอ้ เดี๋ยวผมเก็บหอยก่อน
โอ้ นี่ นี่ หนึ่งตัวลอยน้ำ ก็แปลว่าถ้ามันไม่มี ต่อไปมันจะเดือนหน้าร้อนนี่มันต้องลอยน้ำแล้วใช่ไหมนี่
นี่ อ๋อ
เดี๋ยวก็ดูมันขึ้นตามหลังเห็นไหม
เป็นห่วงกันแท้ ส่งเอ็มร้อยน่ะนะ
โอ้ ไม่คุ้ม
<laughs> โอ้ นี่ตัวอะไรนี่ ใช่หอยไหมนี่
หอย
จะถ่ายหน่อยสิ ส่องไฟผมหน่อย ครับ ปื๊ด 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 หอย หอย
นี่ก็หอย
นี่ก็หอย
หอย เป็นมือ
นะครับ มาเที่ยวสลักไดนะครับ อย่าลืมมาเก็บหอย <laughs> แต่ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญนะ
หาหอย ฮะ บ้านอุ้ย ทำไร
เอาจับกันมาทำไมนี่เนี่ย
อ๋อ คือหอยตัวจัง
โอ้ย เฮ้ย โน่ ตู้วิรวดครับเรา
ไอ้อยู่ในเรือไม่มีนี่
มี
ตามมาดูตรงไฟนี่ โอ้ ไฟช็อต มีไหม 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 โอ้โห
เรือ โอ้ เริ่มมาแล้ว พอแล้วมั้ง